ใครเคยเจอคำศัพท์เหล่านี้บ้าง
อี พี นี้นะครับเราจะมารวมศัพท์โควิดที่เราได้ยินบ่อยๆในชีวิตประจำวัน จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เภสัชกรแตงโมค่ะ
สวัสดีครับเภสัชกรตั้มครับ
พบกับพวกเรา
หมอยาอยากบอกซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง
สำหรับศัพท์เหล่านี้นะครับถือเป็นศัพท์ทางเทคนิคทางการแพทย์นะครับจะมีการใช้อย่างสากลทั่วไปปกติแล้วจะมีการทับศัพท์ภาษาอังกฤษเพื่อให้เราเข้าใจได้อย่างง่ายครับหมอยา อี พี นี้นะครับจะมาในธีมของศัพท์โควิดวันละคำจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ Social Distancing การเว้นระยะห่างระหว่างสังคม
โซเชียลที่แปลว่าสังคม distancing ที่แปลว่าความห่างเหิน รวมกันก็จะประมาณว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ
การเว้นระยะห่างระหว่างกันนะครับปกติจะเว้นระยะห่างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเนื่องจากว่าจะมีการติดต่อติดเชื้อนะครับผ่านคนสู่คนได้ทั้งนี้นะครับจะติดต่อผ่านสารคัดหลั่งไม่ว่าจะเป็นน้ำลายน้ำมูกผ่านการไอหรือจามได้ครับ
ซึ่งมาตรการ Social Distancing เนี่ยไม่ได้เพิ่งมาเริ่มใช้นะคะ แต่ว่าใช้กับเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคมาหลายครั้งแล้ว
ตั้งแต่การระบาดของไข้หวัดใหญ่ที่สเปนครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่มีการระบาดไปทั่วโลกครับและก็มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก
ซึ่งการทำ Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคมเนี่ยสามารถลดความรุนแรงของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้จริงค่ะ
นอกจาก Social Distancing ที่เราได้ยินในชีวิตประจำวันยังมีคำอื่นๆ เช่น Face Shield นะครับหรือกระจังป้องกันใบหน้าป้องกันการติดเชื้อบริเวณดวงตาได้ครับหรือ Mask ที่เราเห็นด้วยทั่วไป Medical Mask หรือ Surgical Mask ครับที่มีมาตรฐานในการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้
แมสทางการแพทย์เนี่ยค่ะเราไม่ควรนำมาใช้ซ้ำนะคะ เนื่องจากด้านหน้าเนี่ยค่ะจะมีสารเคลือบที่ใช้กรองเชื้อหรือดักจับเชื้อไว้ ถ้าเรานำมาใช้ซ้ำนำมาซักเนี่ยจะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำค่ะ ก็หวังว่า อี พี นี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ เพื่อบอกต่อสาระดีๆให้กับเพื่อนๆของทุกคนค่ะ
หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องยาหรือสุขภาพพวกเราทีมเพจหมอยาอยากบอกพวกเราก็มีเภสัชกรคอยให้คำปรึกษาเช่นกันครับ
สำหรับ อี พี ต่อไปจะมีคำศัพท์น่ารู้คำไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้พวกเรา
ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่